ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพุทธเจ้าพลเรือตรีพิเศษขันแข็ง ผู้บัญชาการวิทยาลัยการทัพเรือ กรมยุทธศาสตร์ทหารเรือ ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต เบิกผู้สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยการทัพเรือประจำปีการศึกษา 2563 และ 2564 เข้ารับพระราชทานประกาศนียบัตรและเข็มสมุทธาธิปัตย์ตามรายชื่อดังต่อไปนี้ นาวาเอกอภิชาติแก้วดวงเทียน นาวาเอกชนกสนธราพรพล นาวาเอกบุญมีแก้วสง่า นาวาเอกไมตรีบุตรบุรี นาวาเอกศศินสวรรคทัศน์ นาวาเอกศิริพัฒน์แพงพันธ์ นาวาเอกสรณัฐสนธิไทย พลเรือตรีชัยยงขุนทา นาวาเอกกอบเกียรติมีชาญ นาวาเอกกอบเกียรติสุขมณี นาวาเอกกำพลโชคไทย นาวาเอกกิติกรกาญจนวนิช นาวาเอกกู้เกียรติมิ่งรัชตะ นาวาเอกเกษมเนียมฉาย นาวาเอกโกวิทสิงห์ทอง นาวาเอกขจรเดชชัยเจริญ นาวาเอกคทาเทพนวมทอง นาวาเอกจรัสพัฒน์ชัยสมบุญ นาวาเอกจรูญเอี่ยมสวัสดิ์ นาวาเอกจักริดทรงสุข นาวาเอกจักรวัฒน์เงินวิไล นาวาเอกกิติพงศ์ศรีธัญญา นาวาเอกใจเพชรทองด้วง นาวาเอกฉัตรชัยเหลืองทองคำ นาวาเอกเฉลี่ยพรหมอินทร์ นาวาเอกชลธีนภาโชติ นาวาเอกชัยพฤกษ์ศรีอุดม นาวาเอกชัยยุทธนินยาน นาวาเอกชัยวัฒน์ภูมิใส นาวาเอกชัยวัฒน์วงศ์สุขไทย นาวาเอกเชษฐพงศ์โคตรพงศ์ นาวาเอกณรงค์ศักดิ์ศรีละออง นาวาเอกณัฐจุฑาพุทธิ นาวาเอกณัฐพลจันทร์วิมล นาวาเอกธำรงศักดิ์ธงตะทบ นาวาเอกดุลยวัฒน์ชาวดี นาวาเอกถนัดพลอยวิรัต นาวาเอกถาวรเลี้ยงลื่นรม นาวาเอกทะเกิงสิทธิเสรี นาวาเอกทศพรปราบริปู นาวาเอกทิวาอ่อนละออ นาวาเอกเทพประธานเข่งเจริญ นาวาเอกธเนศขาวสุด นาวาเอกธงชัยทองบริบูรณ์ นาวาเอกธนากรเทพรักษา นาวาเอกฐานิตผู้นำพล นาวาเอกนาวีกุลอาลีมิตร นาวาเอกนิรินทร์ธารีรัตน์ นาวาเอกนึกอนันต์แสนอุบล นาวาเอกบรรพตกิติรัตน์ นาวาเอกบารมีคำพิลานนท์ นาวาเอกบุญโฮมบำรุงภักดี นาวาเอกประชาชาติทองรัก นาวาเอกประดิษฐ์บางจันทร์ นาวาเอกปรัชญาโพย้อย นาวาเอกปาการขำชวี นาวาเอกปริญญาเอี่ยมสะอาด นาวาเอกปิยะลิ้มสกุล นาวาเอกพงศักดิ์รามนุช นาวาเอกพรพิรมยศบุตร นาวาเอกพิชัยงามไตรเลิศ นาวาเอกพินัยจินชัย นาวาเอกพีรพัฒน์แสงจิรัง นาวาเอกไพบูลย์ทองม้วน นาวาเอกภัทรสรรดอกนาคนาวาเอก Panupong Khoomcin นาวาเอกภูสิทธิ์สว่างแสง นาวาเอกมีนประนมศรี นาวาเอกยุทธนาชูธงชัย นาวาเอกยุทธศักดิ์จรูญทรัพย์ นาวาเอกรังสรรค์คำกลัด นาวาเอกราคบเทวประทีป นาวาเอกรุ่งนทีทองประดิษฐ์ นาวาเอกรุตสุดนรงค์ นาวาเอกวงศักดิ์เพิงมาก นาวาเอกวรุณวีรกุล นาวาเอกวัชรชัยภูสิทธิ์ นาวาเอกวินวัฒน์หุตเจริญ นาวาเอกวีรชัยเครือรัตน์ นาวาเอกวีรชัยจุลาลม นาวาเอกวีรชัยบุญมาก นาวาเอกวีรวุฒิวรจันโน นาวาเอกวุฒิฉัตรรัตนรักษ์ นาวาเอกวุฒิชัยแวงวัน นาวาเอกศักดิ์สมประดิษฐ์ นาวาเอกสมเกียรติทรงสวัสดิ์ นาวาเอกสมควรสุขดิษฐ์ นาวาเอกสมจิตหลำวันนะ นาวาเอกสมชายประสานศิลป์ นาวาเอกสมศักดิ์ขจรบุญ นาวาเอกสมศักดิ์จันเขียว นาวาเอกสยมภูสิริรังสี นาวาเอกสันติทัศบุตร นาวาเอกสิทธิชัยเสถียรทิพย์ นาวาเอกสิทธิกรเขม้นเขตการ นาวาเอกสุบรรณดีนอก นาวาเอกสุรชัยตันเจริญ นาวาเอกสุรพันธ์มุ่งดีนาวาเอกสุริยันสำราญใจ นาวาเอกสุริยาสิทธิธา นาวาเอกสุวรรณแย้มรักษา นาวาเอกเสริมยุทธผ่องอำไพ นาวาเอกอนันต์อุปเสริฐ นาวาเอกอนุชาลิขิตวงศ์ นาวาเอกอภินันท์รัชตาสมบัติ นาวาเอกอานนท์ไทยจำนง นาวาเอกหญิงนัจรีนาราวิโรจน์นาวาเอกหญิงนันดาบุรณพงศ์นาวาเอกหญิงปิยนาถเทียนศิริเลิกษ์นาวาเอกหญิงศศิมาสังขจันทร์ นาวาเอกหญิงสรัญญาอัศรุดี พันเอกพพักสร้อยผาบพันเอกทวีศักดิ์หลายวงศ์ นาวากาศเอกนิธิแสวงสุขนาวากาศเอกยุทธนาสงวนพงศ์พันตำรวจเอกสุภวัฒน์ศรีชัยชนะ นายโอฬารเฮงเจริญนายเจษฎาสุภาภา นายสันทศักดิ์รัศมีทัศน์นายเอกชัยธีรวรรณนางสาวกันนิกาเหลาศิริวัฒน์ นาวาเอกหิตยัตตุรมัน ผู้สำเร็จการศึกษาประจำ